ผิวพรรณดีนะเนี่ย
ก็ยังไม่ อายุ 90 ค่ะ
90ผิวพรรณดีเนาะ ใจชาวศรีสะเกษเด้อในหลัง
ค่ะค่ะเนี่ย
เนี่ยบริจาคมา แบ่งปันแบ่งปัน
เรา
สวยก็ได้
ก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มไม่ค่อยกิน
เดี๋ยวก็ได้ ไหนมีซีจี
เอารับรองมาใส่แล้วก็
ได้ครับ ให้มือกวาดแมนครับ อ้าว
พวกยังขุดไอ้นี่มันดุด
ตัวนี้ปลา
ลูกประคอมลูกประคอม
อันนั้นจะออกเปรี้ยวๆนะคะ
นั่นแหละลูกประคอมเรียก
อันนั้นกินได้
กินได้ลูก มาลงมาด้วยกันเนี่ย
ถ่ายภาพนักข่าวด้วย
ขับรถครับท่านเอารถมา